นะคะ วันนี้เป็นก้าวแรกนะคะ ความสำเร็จก้าวแรกของเด็กๆนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะลูก หลังจากที่ฝึกซ้อมนะคะ การรับวุฒิบัตรมา1อาทิตย์นะลูกนะ วันนี้นะคะคุณครูท่านผู้ปกครองนะคะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มาให้กำลังใจเด็กๆ ให้กำลังใจเด็กทุกคนเลยนะคะ ไม่ ใครมีเสียงร้องไห้นะคะ ไม่ต้องคิดถึงคุณครูนะคะลูกนะ ใครคิดถึงคุณครูก็มาหาได้นะคะ มาเยี่ยมกันได้นะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะลูก ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการแล้วนะคะลูก เทศบาล ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ คณะกรรมการบริหารศูนย์ หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู ผู้ปกครองนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลได้เผยแพร่ผลงานวิชาการทางการศึกษา ซึ่งตลอดปีการศึกษา 2567 ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกุดบากนะคะ ได้ร่วมกันประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์นะคะ ผลงานที่มีคุณค่า พัฒนาองค์ความรู้ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจอารมณ์ สังคมและสติปัญญานะคะ ประกอบกับในวันนี้จะมีพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาชั้นเตรียมอนุบาล ในปีนี้มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเตรียมอนุบาลจำนวนทั้งสิ้น 27 คนค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดบาก จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และประจำแท่นเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงาน และขอเชิญคุณวณิชยาถึงนามดี ผู้อำนวยการกองการศึกษา กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
วิชยาถึงนารี ผู้อำนวยการกองการศึกษา ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดบาก ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ ดิฉันขอนำเรียนชี้แจง การเตรียมงานโครงการเผยแพร่ผลงานวิชาการ และพิธีมอบวุฒิบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับทราบพอสังเขปดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกุดบาก เป็นสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักสูตร การจัดการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติ และนำมาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขั้นพื้นฐานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน และเป็นเครื่องมือในการวัด และประเมินระดับคุณภาพ ผู้เพื่อเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียน ได้แสดงออกที่ความรู้ความสามารถทางวิชาการ 3. เพื่อส่งเสริมให้ครูและนักเรียน ได้แสดงออกถึงความรู้ทางด้านวิชาการ 4. เพื่อส่งเสริมให้ครูและนักเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เป็นการเตรียมความ
สภา รองประธานสภา และท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดบาก ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกุดบาก คณะกรรมการบริหารศูนย์ ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู และผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานโครงการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ และพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาชั้นเตรียมอนุบาล ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ และขอชื่นชมต่อท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่มีคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็กๆ ซึ่งเป็นบุตรหลานของเราในวันนี้